อะไรนะตะเกีย
ไม่ไม่เอาแล้วหรอก
ไม่เอา <laughs> ลูกอะไรนะนู่นน่ะ
ไม่เอาแล้ว
เมื่อกี้เราบอกว่าจะถามลูกอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เออ นั่นน่ะ
อ๋อผักผัก
ผัก
สลัดถุงละยี่สิบ
อ๋อ นี่นี่ผักตรงนี้ก็มี
ไออันนั้นก็โลหมดเลยเหรอองุ่นเล็บมือนางใช่ไหม
องุ่นไร้เมล็ด
องุ่นเล็บมือนางเคยกินไหม
มีด้วยเหรอองุ่นเล็บมะนาง
นั่นไงมุมทวงน่ะองุ่นแม่มดนี่
มันเป็นยังไงกับองุ่นไหมเอ้าเหรอ
อ้าวอร่อยนะ
เออ ผมไม่เคยกินโอ้แต่ผมกินไม่ได้
อร่อยนะ อ๋อพี่กินไม่ได้เอ้ยหวานหวานผลไม้พี่กินไม่ได้เหรอ
ใช่ ไม่ได้ น้ำตาลทั้งนั้นเลย
เหรออ๋อ
เออ แต่ว่า
ครับเคยทานแล้วขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เอาพี่ชิมมา
อ่ะอ่ะได้ได้ได้
มาชิมดูเผื่อพี่ว่า เอ้ย จะไม่โดนหลอกไง
อืม
แต่กินได้ไม่เยอะ
เอานี่ดีกว่าลุงลุงอันนี้ดีกว่าของแท้
องุ่นแม่มดองุ่นแม่มด
องุ่นแม่มด
อันนี้ดีกว่าลุงของแท้อันเนี้ยกินได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อันนี้แหนมเลย
อ๋อป้าซื้อแล้วทางโน้นไม่เป็นไรเราจะซื้อตรงนี้
อ่าได้ไม่ซื้อหน่อยร้านนี้ก็อยากขายจ้า
ซื้อแล้วเขาซื้อแล้ว
ก็ขอซื้อของลุงไม่ใช่ของผม
อ่ะลองชิมได้ค่ะ
ขอให้ชิมชิมก่อนผมไม่ค่อยซื้อหรอกครับแต่ชิม
อ่ะลองชิมได้นะ ได้ค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไร
อาลุง
ชิมได้ค่ะ
ไอ้
ชิมชิมไว้ชิม
แคมหมูนี่นะเราต้องกินกับปี้นม
พี่หนุ่ม
อืมอันนี้แคมหมูต้องกินกับปี้นม อืม แม่นป่ะ
อืม
อ่า เห็นไหมน้องทำไมขอบตาเขียวอ่ะเมื่อคืนมาโดนอะไรมา
ปานค่ะ
ฮะ
เป็นปานค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าผัวตี ปลาอะไรสีเขียว
ถุงถุงละสามสิบห้าบาทเหรอ
ใช่
แล้วแถมพริกหนุ่มเหรอ
น้ำพริกซื้อต่างหาก
เหรอ
อืม อันไหน อันไหนเผ็ด อันไหนไม่เผ็ด อันไหนใส่แมงดา ไม่ใส่แมงดา
แมงดากับธรรมดาค่ะ ความเผ็ดเท่ากันค่ะ
เผ็ดเท่ากัน แล้วก็ยังไงนะ
สามกระปุกห้าสิบค่ะเจ็ดกระปุก
เดี๋ยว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 เอ่อคำถามคือ อันไหนใส่แมงดากันอันไหนไม่ใส่
แมงดาติดสติกเกอร์ไว้อะค่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่ไม่ไม่ใส่ไม่ติด โอเคโอเค
ใช่ไม่ติดก็คือเป็นธรรมดาค่ะ
เอาไม่ติดเนี่ยร้อยหนึ่ง เอาไม่ติดร้อยหนึ่ง
เอาอะไรร้อยหนึ่ง
ก็เอาเอาเอาที่ไม่ติดติ๊กเกอร์ไง
พริกอ่ะ
เพราะว่าไอ้ติดติ๊กเกอร์มันเป็นแมงดาผมไม่กินแมงดา แล้วก็เอา
เอาเพราะพริกอะเหรอ
ใช่นะพริก
เอาน้ำพริกร้อยหนึ่งเลยเหรอ
เมื่อกี้ยังเห็นเขาอยู่นู่นเลยวิ่งมานี่ละ
ใช่เจ็ดอันร้อยไงนั่นไงเออ
เมื่อกี้ก็จะหมุนเอากิ่งเดี๋ยวเดินมานี่ละ
ถ้าไซส์นี้ร้อยหนึ่งค่ะร้อยหนึ่ง
เออ อะไรมันเนี่ย อร่อยไอ้แถมอะไรบ้างอ่ะเอาได้สองอัน
ผักฮ่องเต้ผักฮ่องเต้หมายถึงอะไร
โอ้ยอันนี้ก็
รวมกันได้ห้าถุงให้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อันนี้ก็อร่อยเนี่ย
อร่อยแหนม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาไปยำได้เจียวใส่ไข่ได้ค่ะ ให้ห้าถุงสี่ร้อยห้าสิบนะคะค้ากันได้หมด
พอละอยากได้อยากได้แบบไอ้นั่นน่ะ ที่มันเป็นของทางเหนืออะที่มันมัดมัดของทางเหนือเลยอะ
แหนมตุ้มเหรอ
เออ ไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละ เท่าไหร่นะ
เป็นสามร้อยค่ะ
สามร้อยนะสามร้อย
พี่
ได้ยัง
อะไรอะไรไม่เคยเห็นหอมบ่
ได้ยังสลัดป๊อดเอาไปกินหรือว่าไปทำอะไร เอาเหรอ เอาเหรอ หอมมันไม่ได้หัวใหญ่นะน่ะ ต้นมันใหญ่ซื่อๆอืม
โชว์
ฮะ
ไปโชว์กัน
เอาโชว์เหรอ
ให้เขากินกันนะ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
เนี่ยของมักของค่อยอยู่ตรงนี้
ไหน
เนี่ย
ข้างหัวเหรอ
แค่หมูกับพี่หนุ่มมักเขาบอกลูกใหญ่มาก อันนี้อะไรอะ
อันนี้ผักเมืองหนาว
เรดี
เรดิสเหรอ ไม่รู้จักแฮะ
หัวอะไร
ที่เขาฝรั่งเขากินกับสลัดอะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลืม
แต่ปวยเล้งอะน่ะอร่อย เออ ไปทำหมูกระทะหวานมากเลย
ลูกก็ใส่ตะกร้า
เออ
หิ้วตะกร้ามาเต็มเหมือนกันป้า
อืม
อันนี้ลดได้ไหมเนี่ย
เออ อันเนี้ยลดได้ไหมอะสามร้อย
เนี่ยอยากกินอ่ะไม่ไม่อันนี้ลดได้ไหมอยากกินเนี่ย
อะไรอะ
กูดเบอร์รี่
ไม่เอาที่เขาแกะแล้วแล้วไม่ไม่เขาต้องไปแกะเองอีก
มันคล้ายๆกระทกรก
ไม่ใช่ทองแพง ไม่ใช่กระรกรก
นั่นน่ะที่เขาแกะแล้วน่ะ มีต้องเลือกเยอะแยะ
มันคล้ายๆกระทกรก
อ๋อรถมันใช่ไหม
นั่นน่ะ
เอาไหมเอาไหมสามร้อย
นั่นน่ะ
มันมีแต่ทางเหนือ
พี่เสือนู่นน่ะเขาแกะแล้วน่ะแล้วไม่นั่งแกะเองทำไมเนี่ย
ไหน
โอ้ตรงหน้ารถเราน่ะ
ไหนตรงไหนแก่แล้ว มีด้วยเหรอ
มี
ใครเขาจะมานั่งแก่
ห้วยมานี่มานี่เดี๋ยวพาไปดู
สิบนี่ก้านกินได้ด้วยนะ
โอ้โห
บล็อกเกอรี่ดอยจ้า
เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
บล็อกเกอรี่บล็อกเกอรี่
ดอย
ผู้รู้เองว่าจ้ะ
พี่พี่ต้องซื้อแล้วแหละ
อันนี้อะไรคะ
พี่พูดถึงขนาดนั้นแล้ว
อ๋อ
ร้อยเดียว
คาเดเมีย พี่ พี่คาเดเมียมันแพงอยู่แล้ว
เออใช่
เดี๋ยวปะปะเดี๋ยวเราไปดู
แมคแมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียโอ้ยที่ลุงที่ลุงซื้อตะเกียตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
อ่านะพิทาชิโอ
เออเปตาชิโออ๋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 อ
คนละอย่างกัน
นี่อร่อยอร่อยอร่อยเออเรา
อืม
เรารับทราบแล้วว่าอร่อย
หน่อยอ่ะ มันเป็นยังไงลุง
พิมพ์ดิมา
มันมันมันเหรอ
อืมมัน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 หวานหวานนิดนิด
อันนี้อะไรนะ
อันนี้แมคคาเดเมีย
เมื่อกี้นี่ใช่ไหมที่เราชิมกินเนี่ย
ถั่วค่ะ
ราชาแห่งถั่ว
อืม
หากินยากนะคะ จ้า
อ๋อ มันคล้ายๆนั่นกระบอก อยู่ตระกูลเดียวกันกับกระบอกบ้านเราแหละ
เจ้าไหนอ่ะ
นี่นะฮะ
อ๋อ นั่นแหละถูกแล้วครับ
อ่ามีถั่วอาปากด้วย
มันเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของจังหวัดตาก อันนี้ทอดเปลือกหมดแล้ว
พี่นวัดผู้ชอบกินถั่ว
ทอดเปลือกนี่แพงกว่า
ฮะ
อันนี้ก็คือ อันนี้ อันนี้สองร้อยทั้งเปลือกทั้งเมล็ด
อ่าอันนั้นแล้วทำไมปอกแบบแปลกๆเขาฟันครึ่งเลยใช่ไหม
แมคคาเดเมียเนี่ย แมคคาเดเมีย
หมายถึงว่าเปลือกก็กินได้เหรอคะ
ได้ครับ
อ๋อเปลือกกินไม่ได้
น้อยก็เลยเอาเปลือกมาด้วย
อันนี้ได้
อันนี้ข้าวเกรียบงา มาจากบ้านค่ะ
มาจากบ้าน
ลานสาม
อ๋อเขาโป่งมันเราทำไมลุงคิดว่าปิ้งไฟใช่ไหมเหมือนกันเหมือนกันเขาทำที่บ้านนะ
ใช่ใช่
ใช่
โกงเหรอโกงงาดำ
ก็เขาเอามาจากบ้าน
จีนั่นแหละแล้วจีอ่ะพลิกไปพลิกมาก็จะ
มันก็จะพองขึ้น
ใช่
อ่า
ถ้าดิบเป็นอย่างนี้แหละถ้าดิบอ่ะ
อืมถ้ามันสุกแล้วมันจะพองแล้วก็เป็นแผ่นใหญ่
ใส่นี่แหละ
ช่วงนี้บ้านเรายังหนาวอยู่ใช่ไหมแล้วยังยังเอาไปทำได้ครับ เอาไปทำได้ เออเอาไปฝากย่าอาชีอย่างดีเลยนะ
ขอบคุณครับ
ๆปูตัดออกแล้วก็ไปครั้งก่อนซื้อไปผัดอร่อยมากนะ
พุทรานมใหญ่อีกแล้ว โอ้นี่นมใหญ่ของแท้
ไม่รอไม่รู้เหรอฮะ
น้องใหญ่น้องเล็กจ้า
อ๋อ
นมใหญ่ครับ
อ่านมใหญ่
ของชอบใช่ไหมฮะมา.
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าเอาผมเอาลมใหญ่
ของของชอบใช่ไหม
ได้เหมือนกันค่ะ
ฮะป๋าของชอบใช่ไหมนมใหญ่เนี่ย
ผมชอบพอดีพอดี
ได้ค่ะเลือกได้นะคะ
ไม่ไม่ไม่ชอบอะโวคาโดเหรอ
ไม่กินเลย
มีประโยชน์เลยนะ
แล้วลูกป้า ลูกป้าก็ชอบหมดนะ
เหรอ
น้ำมนต์กันลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซื้ออะโวคาโดก่อน อืม นะครับ อ้าวกุญแจอยู่กับมืดนะเออ
อ้าว นั่นไง นั่นไง
โอเค โอเค คลิปนี้ขอบคุณนะครับ เจ๊ได้อะไรบ้าง
ไม่ได้เพราะว่าหลาน
ไม่ซื้อเลย
หลานไม่ให้ซื้อ
ทำไม
หลานบอกเอากาแฟบดอย่างเดียวอย่างอื่นห้าม
โอ้โห ไม่เกี่ยวนี่
เขาบอกห้ามซื้อมา
เออก็ไม่กินเองมั้งหรือไง
ไม่ไม่เต็มรถเลย
เอาถือให้หน่อยดีงั้นเออ
เต็มคาราเบล
ไม่ซื้อก็ถือให้ด้วยงั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กล้าซื้อนมใหญ่นมเล็ก
<laughs> เดี๋ยวค่อยจะซื้ออันนี้อะโวคาโด เออ มีพื้นเมืองมีนิวซีแลนด์ เอ้า เอาเอาอันนี้ครับ เอาอันนี้สามโล
เอาสุกหรือว่าดิบคะ
เอาสุก เอาสุกโลดิบโลดีกว่า เพราะว่าดิบเดี๋ยวเอาไปทิ้งไว้ให้มันอันนั้นได้ใช่ไหม
ค่ะมันทยอยสุกได้
อ๋อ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 
เอาอย่างละโลครึ่งเนาะ
อย่างละโล
เอาสามโลเลยนะคะ
จะแถมอ๋อสามโลร้อยใช่ไหมเออเออโอเคโอเค
ค่ะ
อย่างละโลครึ่ง
อย่างละโลครึ่ง
ลืมไปลืมไป
จ้า
อืม